สวัสดีครับมาพบกับรายการ Tang Toa
รีวิวเอามือบังหน้านี่
รีวิว เรา
เอาไว้เอา
ดีครับมาพบกับรายการ
แค่
Tang Toa รีวิว
รีวิว จะมา
เอาละ ตอนนี้เราจะมาทำอะไรที่รัก
รี
รีวิวอะไรดีจ๊ะ
วิวมาม่า เผ็ดร้อนแรงร้อนแรงอะ
เผ็ดร้อน หน้าปก ร้อนร้อนมากร้อนวันนี้โคตรร้อนเลย
ร้อนมาก 38 องศา
นี่
นี
ไงร้อ่นแรง
ร้อนแรงสุดๆนะ
ยมบาลยังต้องตามหา
เรามารอดูกันว่าจะร้อนแรงแค่ไหนอ่ะและอย่างหนึ่งคืออะไรไป
นี่แล้ว อีกอันหนึ่งคือขนมคุกคิก
คุกกิ๊ก
คุกคิกมันคือเขาเรียกว่าอะไรอะ
คุกกิ๊กเหรอ มันคือพายไหม
พายโน
อ่า
มิช็อกโกแลตขนมปังกรอบนะเดี๋ยวจะมารีวิวหลังจากกินไอ้เจ้านี่เสร็จ
ใช่มันน่ากินมาก เราต้องกินเผ็ดและตามด้วยของหวานนะทุกคน
ใช่แล้ว
เพื่อดับความเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อน
หรือเปล่านะ
ต้องลองดูแล้วแหละ
ไป
เดี๋ยว
รีวิวแกะสิ
อันนี้ก็เอาไว้ข้างๆก่อน
อันนี้คือมันคือยากิโซบะเหมือนกันทุกคนคลิปก่อนหน้าแล้วก็รีวิวยากิโซบะ แต่เป็นยากิโซบะแบบธรรมดาแต่อันนี้เป็นยากิโซบะแบบ
อ่ะฮะ
เผ็ดร้อน
เผ็ด
เผ็ดมาก
ไอ้ที่ไม่ธรรมดานี่คือเผ็ดใช่ไหม
ใช่ไอ้ธรรมดาคือเผ็ด แกะ
เดี๋ยว
แล้วนะ
แกะเลยข้างนอกก็จะเป็นเปลือกที่หุ้มด้วยพลาสติก
แกะเลย
ที่เป็นแพ็กเกจของเขานะครับ ตอนนี้ก็แกะมาแล้ว ไอ้ยะ แกะให้มันสวยๆเด้ๆ
มันเหมือนกับ อ่ะ
<laughs> แล้วดูดิเขาอุตส่าห์ห่อสวยนี่แกะมาโคตรเละเลย
โอ้ เป็นขยะไปแล้ว
เป็นขยะแล้ว
ทิ้ง
โอ้โห
อันนี้นะทุกคนเหมือนกับรอบที่เราทำรอบที่แล้วที่แบบไม่เผ็ดแต่ว่ามันเป็นแบบไซส์เล็กกว่า
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
รอบที่แล้ว ก็ทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมก็คือ
เหมือนเดิมนี่คือ
เปิดไปหน่อยนึงถึงแค่
ดูป่ะดูก่อน
ตรงบี แล้วก็เติมน้ำแล้วก็รอให้เส้นมันสุก
สุกอ่ะ
เส้นสุกเสร็จแล้วก็เทน้ำออก
โอ้พูดเหมือนทอดเลย
ทำไมก็เส้นสุกไง
เส้นสุก
เออมันเส้นอืดเหรอ
<laughs> ต้องบอก ต้องเรียกว่าเส้นอืดไหมไม่ได้ละ
อืดมันก็ไม่อร่อยไงเส้นนิ่ม
ต้องเรียก เออโอเคเส้นนิ่มต้องให้เป็นเส้นนิ่ม
โอเคเส้นนิ่มเส้นนิ่มโอเคเดี๋ยวเราไป ต้มน้ำไหม
ต้มน้ำเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่ไปต้มน้ำเปิดดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้างเปิดครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อใช่ลืมเลย
ข้างในมีอะไรบ้าง ไอ้ติดครึ่งนึงมาแล้วข้างในนี่เหมือนเดิมเลยเนี่ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ผัก
เหมือนเดิม
ออกขอเหมือนเดิมเป๊ะ
เหมือนคลิปที่แล้วเลยแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือซองแดงๆนี่
ๆซอสอันเผ็ดเร่าร้อน
ใช่ไม่รู้มันเผ็ดแค่ไหน
แล้วก็มาม่าที่แน่นๆกล่อง
ลองดูมาม่า ใช่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ไม่มีพวกกุ้งหมูหมึกกุ้งไข่อะไรไม่มี
ไม่มีอะไรเลยจ้ะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยจ้ะ ไป
โอเค
เราไปต้มน้ำก่อน
ไปต้มน้ำก่อน
ไป กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วไปต้มน้ำร้อนมาเรียบร้อย
ได้น้ำร้อนแล้ว
นี่ มาแล้วตะตะนานเหมือนเดิม
หนึ่ง อย่าง
<laughs> มุมเดิม
แต่รอบนี้เราจะไม่ลืมใส่อันนี้
ใช่แล้วเราก็ต้องแกะใส่ก่อน
เดี๋ยวแกะใส่ก่อนนะทุกคน
นี่ขนาดแกะยังรู้สึก ถึงความอร่อย
นี่ แล้วก็
คนโคเร่โคเร่
ใช่คุเร่คุเร่อันนี้ไว้ใส่ตอนท้ายสุด
เอ้โคเร่ ใส่แล้ว
มาทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ
เห็นไหม
วางไว้ก่อนไง
เอาไว้เท
อ่ะเอาตัวเองเท
เทแล้วนะ
เทไปเลย
ทำฟิลชาชักอะ
ชาชัก ชาชัก
อุ้ยเยอะไปปะ
ชักเต็มเต็มอย่างนี้แหละ
ได้ละ
ตันตันตันปิดแล้วปิดแล้วจ้าปิดแล้วจ้า
ปิดเลยจ้า รอจับเวลา
รอเวลาติ๊กตอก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 เขาบอกว่าน่าจะ3
กี่นาทีนะ
นาทีเหมือนเดิมแหละโย่
ครั้งที่แล้ว3 นาทีเหรอโย่
ได้เวลาที่จะต้องเปิด ดู
เปิดดูว่าเส้นสุกยัง
ตอนนี้ออกไป
เปิดแล้วนะ
เส้นนิ่มยัง
อุ้ย
โอ้ย
เน่นนิ่มไม่ใช่เน่น
นิ่มนิ่ม นิ่มจนอืดเลยเนี่ยเราต้องเทน้ำออกก่อน
เทน้ำเลย นี่
นี่ออกไป
แกะเข้าไป
แกะไว้
อุ้ย
เฮ้ยจิ้วนี
นี่มันก็เป็น่รูๆเหมือนเดิมทุกคน
เป็นรูๆด้วยนะ
ซึ่งมันสะดวกมากเลยเนาะ
ใช่เลย
ต่อการกินแบบบะหมี่แห้งอะไรเงี้ย แล้วก็เทเลย
เทไปเลย โอเค
อ่ะเดี๋ยวน้ำมานิดนึง
น้ำนิดนึงออกไปเก็บ
ฉีกเลยเนาะ
ฉีกเลยจ้า
โอ้ร้อน
โอ้
ดูผักอืดทุกคน
นี่ครับ นี่
นี่
ไงเหมือนเลย
เหมือนเป๊ะ
เหมือนคลิปที่แล้วเลยแต่เพียงนี่มันเล็กลง
หอมหอมผัก
หอมผัก ผักหอมผัก
หอมผัก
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 หอมไป
เอาไป อะไรได้เวลาใส่ ซอสแดงๆเผ็ดๆแล้วจ้า
ซอสเผ็ดเอาใส่ไปเลยเดี๋ยวหนูถือให้อย่างนี้
ใส่ นี่แกะมาแล้วทำไมน้ำพุ่งปรึ๊ดออกมา
ถ้าแกะไม่ได้ อ๋อ ถ้าพรุ่งก็อดกินแซ่บๆเทเลย
กินนะครับ เฮ้ ว้าวสีแดง
โอ้ย แดงแปรด
แดงแป๊ดแดงแป๊ด
โอ้โห
โอ้แดงแป๊ด
รอดไหมเนี่ย
รอดเด ไม่
กลิ่นแบบ กลิ่นความเผ็ดโชยขึ้นมาทุกคน
ความเผ็ดโชยเรียบร้อย
เราจะ
เดี๋ยวเลย
คุเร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 
คุเร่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 เลย
เราพร้อมแล้วตะเกียบ
ใช่พร้อมแล้วกัน
แจกอุปกรณ์
แล้วก็เอ้ยชุบ เรียบร้อย
คุเรคุเร
ขอบคุณ อืม
ทิชชู่
ทิชชู่อยู่ไหน
เอาลงมาให้
เออ
นั่นทิชชู่เอื้อมอยู่ตรงนั้นอะ
อืมเห็นแล้ว เฮ้ยเผ็ด
จริงเหรอ
<laughs>
รสชาติเหมือนเดิมวะ
มันก็คล้ายๆกันแต่มันเผ็ดขึ้นแต่เอ้ยแต่อันนี้มันจัดจ้านมากเลยนะ
อ่ะ ค่ะเร็ว
เฮ้ย เอา
ไม่ใช่
ค่อยๆสิ ไปรอก่อน รอก่อนนะ
เอาหนูก่อนก็ได้
อืมกินพร้อมกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอยัง พอยัง
ขอนิดนึงก่อนแล้วกัน
พอยัง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อืม
อืมอืม
อ๋อ
อืม
อืม อ่า เผ็ด
เอ้ย
เฮ้ย
แต่อร่อยอยู่นะ
อืม
แต่มันเผ็ดวะเดี๋ยวไปเอาน้ำ
เผ็ดมากแต่ว่าอร่อยมีอะไรแก้ม มันถึงจะแบบกินแล้วเข้ากัน
<laughs> อ่ะ
ซึ่งแบบโอ้
เฮ้ยแต่ เฮ้ยแต่อร่อย
โอ้ย
อร่อยแต่เผ็ดว่ะ
ซึ่งวันเนี้ยเราก็มีของมาแก้มเอาของแก้มเรามาสิ
ต้องอันนี้เหรอของแก้ม
ใช่
นี่นะอืม
นี่นะ option เสริมใส่ลงไปเลยนะ
อืม
option เสริมเรา
ใส่ไปเลย เอาป่ะ
ไม่เอา
เอาไหมอะเฮ้ยแต่อร่อยนะสำหรับใครที่ชอบกินเผ็ดๆอ่ะ อันเนี้ยตอบโจทย์
โคตรเผ็ดเลย
อารมณ์หม่าล่าเลยป่ะเอ้ยแต่หม่าล่ามันไม่ใช่แบบเนี้ย
เออมันไม่ชาแต่มันเผ็ดร้อนเนี่ย
อันนี้มันเผ็ดร้อนแบบเจ็บๆอ่ะเหมือนมีอะไรมาทิ่มทิ่มปาก
เออกินซวยมากๆไปด้วย
เอาจริงนะ ตุ่นไม่ค่อยชอบกินเผ็ดเท่าไหร่นะแต่มันก็กินได้อยู่
ใช่ทุกคนซึ่งพี่ตูนไม่กินเผ็ดเลย
อืม
ส่วนเรากินได้อยู่บ้าง
อืม อืม
ก็แบบ อ๋อกินไปซีไปแต่อร่อยแบบต้องหาแบบผักมาแก้มไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ทอดหมูทอดนะ
อืม ใส่มันเหมือนแบบมันคั่วกับลาบอะจะเข้าไหม
คั่วกับลาบ
เออทำเหมือนเป็นลาบแหละ
ก็อาจจะเข้านะแบบแซ่บๆอีกสไตล์
เออ
ใครที่ชอบกินเผ็ดน่าจะชอบ
ใช่ อืม
รีวิวรสชาติว่าแบบ
อืม
ชอบขนาดไหน
ความรู้สึกกินคำแรกคือ เผ็ดนำ <laughs> แล้วตามด้วยรสชาติเค็มๆของยากิโซบะแล้วก็อร่อยถูกปากคนไทยแน่นอนแต่ถ้ากินไปเรื่อยๆอะลิ้นจะชาๆมันแสบปากมากอ่ะ
คือมันไม่เชิงชาแต่มันเผ็ดแบบ
อืมเผ็ดแสบอ่ะ
จนชาปาก ใช่ไหม
อืมใช่
ส่วนตัวชอบนะเพราะว่า
ใช่ใช่อันนี้ชอบเลย
ชอบแล้วยิ่งกินกับหมูทอดหรืออะไรทอดอ่ะ
เออ
มันยิ่งเข้ากันนะ
ใส่ กินไม่ไหวอะเผ็ดมาก
อืม อืมอร่อย
อร่อย
เผ็ดเดี๋ยวขอตัวเอาขนมมาต่อเอานี้เดี๋ยวเก็บไว้กินทีหลัง
ใช่
พักปากกันก่อน
ใช่เอานี้มาดีกว่า อันนี้เราจะมารีวิวหลังจากกินยากิโซบะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพายโนมิช็อกโกแลตแกะเลยนะ แกะอยู่ตรงนี้นะ
อุ้ย
นี่แกะเป็นอย่างนี้
แพ็กเกจดีจัง
แกะง่ายด้วยเห็นปะเขาบอกด้วยให้เอาไปเวฟได้ด้วยนะแต่เราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกใครอ่านออกช่วยบอกหน่อยนะ บอกวิธีเปิดตรงนี้ว่าเปิดยังไงด้วย
ขอกินน้ำค่ะ
เปิดแล้ว เปิดมาแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ
เปิดมาแล้ว
น่ากินมากทุกคน
คนเปิดแล้วเป็นอย่างนี้ เดิน
อุ้ย มันน่ากินอยู่นะ
ใช่
เดี๋ยวหยิบมา
เอากินซิที่รัก
นี่มีไส้แบบช็อกโกแลตไหลออกมาทะลัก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 
ไส้ อ๋อไส้เราใช่ไหม
ไม่ไส้อันนี้
อ๋อ
ถ้าไส้เราไหลมาก็ต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
กิน
กินแล้วนะ
กินเลย ดับความเผ็ด เขากลับไปครึ่งอ่ะ
ขอบคุณไปทั้งหมดแล้ว
อัน มันใช่ช็อกโกแลต เห็นไหมเห็นไหม
อร่อย
เด็กๆน่าจะชอบนะ อร่อย
ไม่เพลินเลยแหละเลยแต่
ตัดความเผ็ดเมื่อกี้ไปได้เยอะเลย โอ้โห
นี่ คือแป้งอร่อยเลย
ใช่
ช็อกโกแลต เคี้ยวเล่นกินเพลินอร่อย
อันนี้ก็เผ็ดอันนี้ก็หวานแต่ก็ไม่ได้หวานขนาดนั้น
แต่แบบหวานกำลังดีไม่ได้แบบหวานเกิน
เดี๋ยวเรา ไปกินกันต่อนะเดี๋ยวเราต้องลากันตรงนี้ ไป
อ่ะกินปิดท้ายคนดูหน่อย
เอาได้เลย
กินเลยเดี๋ยวว่าเอง
โอ้ เอาได้เลยไหมที่เบลเลอร์เลยเนี่ย
ว่า นะคะโชว์ปิดในการให้พี่ตุลกินคำใหญ่ๆ
ใช่เหมือน
หน้าแดงแล้วอะดูดิ
เฮ้ยเขินเนี่ย
อ๋อเขินอ๋อเขินเขินก็
ไม่ได้เผ็ดเขิน โอเคเราไปกันดีกว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพวกเราจะมีอะไรมาให้ดู
ได้ ใช่
อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ให้พวกเราด้วยนะครับกับช่อง Tang Toa
ตัง
บ๊ายบาย
โต๊ะเราควรจะต้องมีเพลงไหม
Tang Toa Tang toa ตังโต๊ะ
ตังโต๊ะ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 